สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่เก้าสิงหาคมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับดูภาพรวมของ XAU ภาคค่ำนะครับเดี๋ยวเราดูภาคตอนบ่ายนี่ครับตอนบ่ายบ่ายสามเนี่ยนะครับ XAU นะครับขึ้นต่อนะครับเปลี่ยนเป็นย่อ buy นะครับแปดเจ็ดแปดหกนะครับเป้าหมายไปทางเก้าสาม เก้าห้านะครับคนที่เพิ่ง sell ไปนะย่อควรปรับพอร์ตมาก่อนนะครับ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะครับตอนบ่ายๆเนี่ยเขาย่อมาลงนี้นะครับหนึ่งเจ็ดแปดสอง หลังจากนั้นก็มียก high นะย่อมา ตรงนี้เห็นไหมมันยก low อยู่นะครับ ก็ลักษณะยก high ยก low มันจะขึ้นต่อนะครับพอขึ้นต่อเนี่ย มันก็จะมียก high ยก low ขึ้นมาแต่ว่า มันอาจจะไปไม่ไกลมากนะครับแต่ว่าเราเทรดสั้นๆได้อยู่ นะครับถ้าย่อ buy แปดเจ็ดแปดหกนะครับเป้าหมายไปทางเก้าสามนะครับเก้าห้าเมื่อกลางวันเนี่ยเขาย่อมาประมาณ แปดสี่นะแปดสี่แปดห้าแต่นี่แหละนะฮะก็ถ้าย่อมาก็ไปทางนี้ นะครับอ่าทีนี้เรามาดูคำถามแต่ละคนนะ เอาท้ายๆเลยก็ได้ครับ ของคุณนัทถาม บี ซี นะ บี ซี ย่อมาเดี๋ยวผมพาไปดู detail นะ อ่า บี ซี ติดปลายสองสาม สองหมื่นสามพันแปดร้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกัน นะครับอ่า ทองนะครับ buy ราคาไหนนะ ก็เป็นแปดนะครับแปดเจ็ดแปดห้านะ อ่าประมาณนี้นะแปดเจ็ดแปดห้านะถ้า buy ไปแล้วก็ลองถือดูครับ stop loss เนี่ยอาจจะเป็นแปดสามนะเพราะว่า เรามาไล่ราคามันก็เสี่ยงนิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้นะ โอเคงั้นเรามาดูกราฟกันนะครับ เอ่ออันนี้เป็นกราฟของ XAU ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันขึ้นไปตรงนี้มันมีชุดก่อนหน้าที่มันเป็นยก high ยก low ตรงนี้มานะครับแต่เนื่องจากว่า ชุดก่อนหน้าที่มันขึ้นไปเนี่ยมันย่อลึก มันย่อมาเกิน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ชุดนี้ชุดถัดมาเนี่ยอาจจะยังขึ้นไม่ไกลก็ได้ นะครับขึ้นไกลไม่ไกลอยู่ที่ชุดถัดมาตรงนี้นะครับแต่ถ้าเบื้องต้นนะ ผมคิดว่ามันยัง new high มีโอกาสจะ new high ผ่านอันนี้นะ หนึ่งเจ็ดเก้าห้าทีนี้ถามว่ามันไปถึงไหนได้เราวัดเทียบชุดนี้ก่อน high low นะครับแล้วก็เอาไปวาง low ที่ยกนี้มา ถ้าสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มีโอกาสจะถึงหนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะ หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับถ้าใคร buy มาต้นทุนดีๆนะครับถ้า buy ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยนะครับลองถือดูนะ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับแต่ในภาพรองๆเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ภาพที่ขึ้นมาวันสองวันนี้นะตั้งแต่วันจันทร์มานะครับวันจันทร์วันจันทร์น่าจะเป็นก้อนนี้นะครับ เราดูภาพตรงนี้ก่อนนะ ภาพตรงนี้ภาพตรงนี้คือไฮของวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ทิ้งลงมานะครับแล้วก็เด้งยกโลขึ้นมา แล้วก็มียก high ยก low ยก high ยก low ยก high มานะครับเป็นภาพของเมื่อวันจันทร์ถ้างั้นเราลองเขียน อะไรดูกันนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้มันขึ้นมา นะครับ ขึ้นมาเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ เขาก็ย่อเป็น sideway down ตรงนี้มานะครับ หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นเป็นเทรน ย่อยๆขึ้นมานะหนึ่งนะสอง มีโอกาสเป็นสามเป็นสี่เป็นห้านะตรงนี้จบไปชุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เมื่อกลางวัน sideway down ตรงนี้ผมคาดว่ามันเป็น สามคลื่นแบบนี้ลงมานะ นะครับ พอจบสามคลื่นเสร็จมันเด้งขึ้นมาแล้วก็ย่อมาอีก ชุดนี้มันขึ้นสามคลื่นยก high ยก low ชุดนี้อาจจะขึ้นไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ ถ้าเราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงแท่งราคามันดูซ้อนๆกัน แนะนำว่าไปดูสัก สิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีก็จะเห็นว่า ภาพประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพยายามจัดให้มันเข้าตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณนี้นะ นะครับ แล้วก็ชุดที่ย่อมานะครับ ยก high ยก low ยก high ตรงนี้สังเกตว่ามันขึ้นไปสามคลื่น แล้วก็ย่อลงมา ตรงนี้อาจจะไปไม่ไกลนะ แต่ว่าทิศทางมันขึ้นได้อยู่นะครับ ถ้าถ้าเราเทียบสัดส่วนตรงนี้นะครับ ลองวัด เทียบขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสจะขึ้นไปไกลนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยมันขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะ เริ่มย่อมานะครับ ขึ้นย่อขึ้น อันนี้มันเป็น เนื่องจากว่าอันนี้มันขึ้นเป็นสามคลื่นนะ ถ้ามันขึ้นสามคลื่นแบบนี้ ชุดถัดมา มันเป็นย่อนะครับ แล้วก็เด้งแล้วก็ย่อ ชุดนี้เป็นย่อขึ้นย่อนะครับ มีโอกาสจะเป็นสามคลื่นเหมือนกันนะ มันอาจจะขึ้นไม่ไกลนะครับใครใครบายมา ก็อย่า ถ้าไล่ราคามาก็ดูหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่า ถ้าลักษณะมันขึ้นเป็นสามคลื่นแบบนี้มันจะขึ้นไม่ค่อยไกล นะครับ ก็ ถ้าเราเทียบตรงนี้เป็นเท่านึงนะครับ แล้วก็มาวางโลที่ยกนี่ คิดว่าอาจจะไม่เกินพันแปดนะ นะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าไปแตะพันแปดเนี่ยดูกันทีนะ แต่เบื้องต้นเนี่ย มันอาจจะไป ไม่ไกลก็ได้นะ เพราะว่าดูแล้วตรงนี้มันเป็น ถ้าลักษณะมันขึ้นเป็นสามคลื่นเนี่ยมันเป็น เป็นเทรนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครบามาแล้วนะครับ ดูว่า ชุดที่ย่อมามันจะหลุดต่ำกว่าแปดเก้าไหมนะครับ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่าแปดเก้า มันก็จะมีโอกาสจะขึ้นไปต่อหน่อยนึง นะครับหนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดเก้าแปดนะครับ ถ้าใครบานไปแล้วก็ลองถือดูแล้วกันนะครับ ไฮ แนวต้านเดิมนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ แต่เมื่อกี้ในภาพใหญ่ เราวัดว่ามันมีโอกาสจะขึ้นมาถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เอาลองดูก่อนแล้วกันนะ ว่า มันจะยืนเหนือไฮเดิมไหมนะครับ ตรงนี้เป็น เก้าสิบห้า นะครับผ่าน เก้าสิบห้า ลุ้นไปทาง หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับไอเดียของ XAU ภาคค่ำนะครับ คาดว่าเยจังขึ้นไปก่อนได้นะครับเดี๋ยวถ้าจำเป็นต้อง sell จริง เราให้เขาขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดูแรงขายอีกทีว่า มันจะยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ไหมนะครับถ้ายืนไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยมา sell กันอีกทีนะครับลักษณะถ้าจะ sell ลงมาให้เห็นแรงขายก่อนนะ เห็นแรงขายเสร็จนะครับถ้าเด้งไม่ผ่านค่อยๆลงมาแต่เบื้องต้นนี่ภาพยังมองว่าทิศทางจะไปทางนี้นะ นะครับเก้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อย นะครับถ้าไกลกว่านั้นมี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ นะครับไอเดียของ XAU ภาคค่ำนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว บี ที ซี นะครับ บี ที ซี ก็ขึ้นมา สองวันแล้วนะครับเมื่อกลางวันก็เป็น sideway down เราไปดู บี ที ซี นะครับเป็น time frame สิบห้านาที นะฮะสิบห้านาทีเมื่อกี้ของคุณ บอกว่าติด ราคาไหนนะครับ เราดูก่อนนะ mark ตำแหน่งสองสามแปดแปดศูนย์ใช่ไหม อ๋อติดตรงนี้เลยนี่ครับ ถ้าอย่างนั้นดูภาพใหญ่กันหน่อย ภาพใหญ่มีโอกาสจะขึ้นถึงไหน คือมันเป็นสัญญาณเริ่มย่อ ภาพใหญ่นะครับเดี๋ยวดูแบบนี้ก่อนนะ ยก high ยก low นะ วัด high นะครับวัด low เพิ่งจะขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นนะครับชุดนี้อาจจะเป็นย่อ อาจจะเป็นย่อนะครับเอาถ้างั้นเราไปดูชุดใกล้ๆนี้ก่อนนะครับตรงนี้ ถ้าเป็นตรงนี้นะครับลองใช้ ตัวไฟบูสำคัญวัดนิดนึงครับ High Low ขึ้นมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็แรงขายลงมานะครับไปดูในภาพรองๆหน่อยดีกว่านะครับ mark low ไว้นะแล้วก็เปลี่ยนไปดูหนึ่งชั่วโมงครับ ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็เห็นว่ามียก high ยก low เราวัดคร่าวๆนะ ขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับชุดนี้ยก high ยก low นะครับ น่าจะเป็น อันนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นขึ้นหนึ่ง สอง สาม ระยะสั้นนะครับก็ เดี๋ยวเราดูเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับ ผมใช้ high ใช้ low วัดตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่หลุดตัว สองหมื่นสามพัน สามร้อย ประมาณเนี่ยมันมีโอกาสเด้งให้ออกนะ นะครับ ตรงนี้มันเป็นแนวสำคัญอยู่นะครับ แต่ว่าแนวโน้มมันไม่แข็งแรงนะ มันลงมาซ้อน ถ้ามันลงมาซ้อนไฮเดิมเนี่ย มันจะมองว่าแนวโน้มไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ว่าถามว่ากลับไปได้ไหม ถ้ามันกลับไปได้ นะครับ ตรงนี้ลงมา มันเด้งลงมา ลองวัดเทียบดูก่อนครับ เขาลงมาก่อนนะ แล้วก็เด้งมา จริงๆมันน่าจะลงได้อีกหน่อยนะครับ ประมาณ สองหมื่นสามพันสามร้อย นะ แต่ทีนี้ถ้ามันลงมาแล้วมันเด้งกลับอ่ะจะถึงทุนเราหรือเปล่านะครับ เราก็จะ mark ตำแหน่งคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะ อ่า อย่า มันมีโอกาสจะเด้งจากแถวนี้นะ สองหมื่นสามพัน สามร้อย นะครับ ถ้ามันเด้งให้จริงๆนะครับ แนวที่พอจะถึงนะ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย สองหมื่นสามพันแปดร้อย สองหมื่น สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็ อาจจะเฉียวเฉียวต้นทุนพอดี นะครับ เอาเป็นว่านะ ถ้าถือไปแล้วก็ลองถือดูก่อนนะ ถ้ามันเด้งให้ค่ำนี้ นะครับ มีโอกาสจะใกล้ๆทุนนะครับ แต่ถ้าเราทนได้อีกนิดนึง เดี๋ยวถ้าเขายืนสมมติว่าเขาเด้งไปใกล้ๆทุนเนี่ย แล้วเราจะถือต่อ มันต้องเห็นว่ายืนเหนือแนว สองหมื่นสามพันเก้าร้อย กันนะนะครับ แบบนี้มันจะมองว่าเป็นกลับตัวเพื่อจะขึ้นต่อได้ นะครับ ก็ ลองถือดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัว บี ซี นะครับ ไอเดียของ XAU ภาคค่ำก็คือมีโอกาสจะเด้งขึ้นก่อนนะครับ บี ที ซี ก็จะเป็น sideway down นะครับ อาจจะกลับตัวจากแถวโซน สองหมื่นสามพันสามร้อย นะครับ ก็ถ้าติดอยู่ก็ลองถือดูก่อนนะ ไอเดียของ XAU แล้วก็ บี ซี ภาคค่ำสวัสดีครับ